รับมอบหมายให้มาเป็นเจ้าภาพในการ โปรโมทนครแห่งอัญมณี เราก็เลยเริ่มงานเทศกาลนานาชาติ อัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีขึ้นเมื่อปีที่แล้วตอนเดือนธันวานะครับ เรามีการทำ ร่วมมือกับทางจังหวัดทุกภาคส่วนเลยนะฮะทั้งสมาคมผู้ค้าทางจังหวัดเองพาณิชย์จังหวัดแล้วก็การท่องเที่ยวในจังหวัดนะฮะประชาสัมพันธ์จังหวัดผลักดันให้เกิดงานนี้ขึ้น แล้วงานก็ได้รับความชื่นชมนะครับจาก ผู้ที่มาเที่ยวงานทั้งหมดนะครับทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ปีที่แล้วเนี่ยเรา นำนักท่องเที่ยวเข้าไปในงานเนี่ยประมาณ10,000 คนนะครับแล้วก็มี
อืม
buyer จากต่างประเทศเข้ามาถึง 900 คนนะครับมาทำ
ค่ะ
business matching กัน ลองนึกภาพดูสิครับอย่างมา matching กันกลางตลาดพลอยนะครับเราจัดพื้นที่เพื่อคงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ตรงนั้นเอาไว้ แล้วก็พอปีนี้เราก็คิดว่ายังไงมันจะต้องมีต่อนะครับเพราะว่า จากผลการจัดงานปีที่แล้วเนี่ย เราสามารถบอกได้ว่าเป็นอีก marketplace หนึ่งสำหรับอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย ที่ ได้รับความนิยมแล้วก็ต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้ารายใหญ่จากในเอเชียนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนนะครับ ทางออสเตรเลียก็มากันหลายรายนะครับ
ค่ะค่ะ
มาถึงแหล่งผลิตอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณภูเก็ตได้กล่าวไปว่ามี
ค่ะ
อุตสาหกรรมทางด้านอัญมณีทั้งหมดครบวงจรอยู่ที่นั่นนะครับก็เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันพอปีนี้เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับอย่างเช่นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะทาง TCEB ก็เข้ามาร่วมกับเราแล้วก็ทางสมาคมนะครับช่วยกันผลักดันให้งานเดินหน้าต่อถึงแม้ว่ามันจะมีโควิดนะครับเราก็มองว่า เราก็ยังมีความหวังนะครับทาง GIT เองเราก็ประชาสัมพันธ์ออกไปในกลุ่มลูกค้าที่เป็น potential ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่จากประเทศจีนนะครับเราก็ยังส่ง
ค่ะ
message นี้ออกไปทั้งหมดนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยถ้ามันมีโอกาสก็สามารถเข้ามาได้หรือบางครั้งเนี่ย buyer ที่เข้ามาก่อนเนี่ยอาจจะยอม quarantine 14 วันเพื่อที่จะมาเลือกซื้อสินค้าในช่วงเทศกาลดังกล่าว
ค่ะ
เพื่อกลับไปขายใน season ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวัง
มั่นใจว่าไทยทำได้จังหวัดจันทบุรีทำได้นะคะเอา